สวัสดีค่ะ สวัสดีวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเนาะค่ะเนาะ นี่เสาเจอกะเขาคูเขาป้าคือเก่าแล้วค่ะพี่น้อง มาตามล่าหาเห็ดปวกสิหมานหรือบ่หมาน จังไดกะไปบึงไปลุ่นวันนี้ก็มากับลูกชายคือเก่าค่ะพี่น้อง คนใดคนหมานคนบ่
คนมีของครับ เปิดป่ากันนั่นแหละเขี้ยวพานสัตว์ป่ากระบวนท่าที่สาม เบิกป่า
โอ้ ไป หลงทักทายหลงสวัสดีครับท่านผู้ชมบ่ลูกมื้อนี้
โอ้ สวัสดีครับผมลืมลืมครับเบิ่งอนิเมะหลาย
มึงอนิเมะหลายโพด ลูกชายส่งสัญญาณมาแล้ว แต่ว่าเห็นแล้วแม่ เห็นบ่ แจ็คดอกแล้วลูก แจ็คดอก
ดอกเดียว
เนี่ย
ได้อยู่นี่
ใช่
เฮ็ดปัวกัน
อ๋อ บ่เป็นหยัง เออให้ปวกจิกก็มาก่อนก็ได้เออ ฮะ
โอ้ขายาวเลย
เห็ดปวกจิกบ่เป็นหยัง เดี๋ยวประมาณ ความพยายามอยู่ที่ไหน อ๋อ
โคตรชิวเลยนี่
โอ้
ชิวชิวบ่พอบ่พอบ่พอ
สามดอกนะ
บ่บ่บ่พุ่น
สี่ ไห้
นั่นดอกนึงไงเห็นไหมนั่นอาไทย นี่ใบให้เลยนี่เอานี่
โอ้ยหัวเป็นเกลียว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาทางนี้ก่อน เริ่มต้นลูกพ่ออีกแล้ว งานเด้อมือนี่ ขามเปื่อย โอ้ เสียดายเบิ่ง เสียงเพิ่นถามกันได้บ่ได้บ่อยู่
นี่ครับนี่หน่วยชี้เป้าเลย
จะสารคาเลยเนาะ บนรถได้จะได้หัวมัน กิ่งกือกิน อันนี้ก็ไปลวกน้ำห้อน พูดเห็นบอกกิ่งกือ นอนเฝ้าอยู่นะ ขามันโยกอ่ะ ไปลวกน้ำห้อนล้างแล้วก็แช่น้ำปลา มันดิ้นว่านี่กิ่งกือก็ดีนะเห็นไหม
ค่อยๆค่อยๆ ขามันเลย เออกำลังคิว
ขอแน่ขอแน่ขอแน่เด้อขอแน่เจ้ากินหลายเหลี่ยมเนี่ย อืมอย่าไปกินเห็ดข้าวแป้งก็ได้มั้งโอ้ยมันบอกมันบ่บ่ขึ้นจากที่ดิน ใบไผ่ ดอกนี่ก็เปื่อย เป็นบอกขาก็เสียดาย โอ้ย ตัวนี้ได้บ่ขานี่
ชิปชิป ชิปกระเดว
โอ้ยขาหลายอยู่ตัวนี้
มีสองพี่น้องขายของในคลอง ในเรื่องก็มีแต่ของดี
โอ้
ๆมีเก็บมีเห็ดสดๆมากินให้หมด
ให้กิ่งกือแม่งกิน ของหมูว่า มานำหามีดนำจะได้มีดพี่จ๋า คือสิโบยั่งดอกมีดนี่ กาย
ไม่ใช่ระบบ
เห็นอยู่ดอกหนึ่ง
โอ้ ที่เดิมเลย
ที่เดิมนี่แหละ
อืม
ดอกมันเกิดที่หลัง
จะหมดมันก็ยังไม่เกินเลย
มันบ่เหลือดอกลูก ห้อยเพิ่นมาจีมแน่แล้ว ที่มันเกิดตามหลัง มันนี่หายากยากมันนี่ เราจะเผาหาเผาหมานเผาไปเห็ดตุละ
จะหมดฤดูกาลแล้ว
อืมจะหมดฤดูกาลเห็ดปวก
มันจะหมดเวลาของมันแล้ว
หาเห็ดอื่นตี นี่ แบบ
นานๆทีมี
โอ้ มาเลาะเล่มๆของเก่าไว้ที่นี่ ที่นี่บ่ เห็น หมูเน่ก็เห็นเผาถิ่นเบิดเมื่อวานไปบ่หอด ไง ดอก ดอกปนอิ่ม อุ้ย เมื่อวานคือสิเป็นเกี่ยวอยู่ แม่บ่เห็น
ลองดูไหมมีตุ๊กแกหน่อยนะ
โอ้ยลงดอก ปนอิ่มเลย
เดี๋ยว ใหญ่กว่านิ้ว
อืม
หลากมันครับ
ได้มาก เปิดน้ำฝนอยู่เหลืออยู่ รักดอก ค่อยๆสั่นมันสั่น นี่ตัวนี้สิลกเอา นี่นี่นี่ค่อยๆซ่าๆ เมื่อวานก็อยากตื่นเต้นก็
ใบใหม่ครับ
สั่นๆแน่ เออนะ ต้องแหวกน้ำ มันนี่ได้ซ้ำได้เอาซ้ำนั่นแหละ
เรื่องแม่ยันนอนได้ไหม
นี่นี่นี่ดอกนึง
ได้ยังได้แล้ว
ก็เจอพี่ผ่าทางนี่นี่นี่
ใส่
ทางเทคนิค
อ๋อเกลือฝัง เกลือฝังคือว่า
เรื่องรถพี่ผ่าทางเทคนิคไปเติมพิษ ไปหาสางเอ้าขาอยู่ใส่โอ้นี่ดิ เอาให้กิน ค่ะ
นี่ครับ
โอ้ยย่างจนว่า สองชั่วโมงกว่าๆล่ะ รู้สึกว่า ย่างเกินขนาดแล้วย่างโพดย่างโพ มาหอนมือนี่เฮ็ดมันกับบ้านมันกับห่วงแล้วค่ะพี่น้อง แล้วก็ที่มาเล่มมองเก่าที่ใดนั่น เฮ็ดมันก็สิออกบ่ค่อยหลาย มันก็เก็บเกือบเบิดเนาะมันดันดินออกทีหลัง แล้วทีนี้ก็มาพอหมูเถา หมูเถาที่เขาไปบ่หอดเมื่อวาน ก็มัน แล้วก็ ย่างใกล้แล้ว บ่เห็น น้ำเมื่อย ตอนแรกก็ว่าอยู่ไกลๆรถย่างไปย่างมาก็ไกล ปกติไก่ก็สิพกแต่น้ำหวาน มันกินน้ำหวานมันก็คอแห้ง นะ น้ำหวานแล้วก็หันอวยเมื่อ เท่านั้นตัว ไปซ่อมรถ จนว่าถอดเสือจนว่าอันนี้เลย วิชาเปิดป่า มันออกได้สี่มือแล้วลูกกอมัน เอามาหามือที่สาม อิหยังเฮ็ดบ่ มองมาเอาก้อย นี่ดีเงาก้อยเกิดแล้วที่เฮาฝังไว้ ฝังน้อยๆแน่ๆไว้นี่ เกิดขึ้นแล้วแต่ปีนี้บ่มีหัวดอกพูดแล้วสองปีจังสิใหญ่ เพิ่นพ่นบ่มาเอาก่อน อ่ะตอนนี้ตัดภาพมาหอนเฮือนเลยเด้อค่ะพี่น้องนี่เฮ็ดที่ใดเนาะย่างจนว่าสองชั่วโมงสองชั่วโมงกว่าๆแล้วค่ะพี่น้องบ่มีเฮ็ดข้าวแป้งก็ยังบ่มี คนหมานกับหมานคนบ่หมานกับบ่หมานเฮาก็ไปสาแหน่เพิ่นก็คนไตแหน่ อันเว้าเรื่องเฮ็ดปัวกับหมานไผหมานมันแหละมือหมานกับหมาน นี่แกงหน่อยนึงอยู่นี่แหละเฮ็ดที่สิได้กิน เฮ็ด <laughs> เฮ็ดเอ่อเมื่อวานนั่นขายเบิด ขายเบิดเมื่อวาน ก็ลงเฟซเพิ่นก็ ขอซื้อบัดทีนี้ซะเจอก็ออกจากป่า ก็ไปเบิงโลดไปซ่อมโลดว่าว่าสิซ่อมก็บ่ได้ซ่อมดอกเดี๋ยวสิเอาไปให้เบิงเด้อค่ะพี่น้องเดี๋ยวสิให้เบิงว่ามันเป็นจังได โลดที่สาวเจยสงสัย นี่สรุปยอดเฮ็ดได้ซ้ำนี่แหละค่ะพี่น้อง เบิ่งค่ะสิตอมเบิ่งค่ะ ได้พอแกงอยู่ กินคนเดียวแกงใส่บักบัวไปกินสองคนกับลูกกะ บ่เบิดดอก หาของเหมือดใส่ อ่ะตอนนี้เปิดฝากระโปรงรถแล้ว ก็ใส่เบิ่งว่า มันเป็นหย่อนอันหยัง นี่ซะเจอนึกว่าแต่หม้อน้ำซะเจอเอาน้ำมาใส่ เพราะมันเป็นน้ำอีหยังดอกมันเป็นน้ำเอ่อสำเร็จรูปเขาผสม เครื่องน้ำมันเครื่องหรืออีหยังสักอย่างนั่นแหละภาษาสร้างซะเจอกับบ่หูเนาะ โดยความที่สังเกตแต่กี้เคยเห็นเขากรอกน้ำใส่ขวดเนาะกรอกน้ำก็คือน้ำกินนี่แหละค่ะพี่น้องน้ำกินที่เป็นน้ำถังอ่ะนะ แล้วกรอกใส่ขวดขวดโค้กขวดเป๊ปซี่อิหยังจังซี่นะแล้วก็เอามาใส่นึกว่าแต่เขาใส่บันได นี่เขามาใส่ที่ปัดน้ำฝน ซะเจอพวกเขาใจ แต่สาวเจ้ยบ่ได้ใส่บงนี้ หลังจากที่ไปหาสร้างมาแล้วเพิ่งจะรู้เออถามโทษถามตาเพ่งแล้วรู้เออว่าบงนี้คือใส่ที่ปัดน้ำฝน แต่ว่า อันนี้มันบ่แม่นน้ำเปล่าแต่สร้างว่า กับตาเพ่งว่าขันน้ำปลาขันน้ำมันอันนี้นี่เบิดนี่มันเป็น น้ำนั่นแหละสำเร็จรูปแล้วผสมอีหยังสักอย่างนั่นแหละบ่หูจัก เออซื้อมาใส่อันนี้เขาซื้อมาใส่ สร้างว่าขันใส่น้ำเปล่าตาเพ่งว่ากับสร้างว่าใส่น้ำเปล่าไปบ่เป็นหยังใส่เพื่อที่สิไปให้หอดสร้าง เออ แต่ว่านั่นตี ใส่ไปแล้วเครื่องมันห่อน ถามสร้างว่ามันคือห่อนนี่ขนาดเท่าใดนี่เดินทางไกลโอ้ยบ่แมนเดินทางไกลโอ้ยจะแมนเหรอหือตื้อตื่น นี่ขนาดไปไกลๆจากอำเภอสนมไปอำเภอรัตนาที่เก็บเห็ดนี่สิบกว่ากิโลเองสิบสองสิบสามกิโลก็แลนน้ำปลาน้ำแหน่ก็รวมประมาณยี่สิบกิโลแลนวนนั่นนะ ก็ที่สาวเจ้ยสิเอาไปอยากหัดเข่าศอกซอยให้ได้ให้เป็น ถอยให้เป็นจังสี่นะ เออ นั่นแหละก็บ่ถึงกับแคบแห้งถ้าแคบแห้งก็บ่อยากเข่ามันครูดสีรถจังสี่นะ นี่ แล้วมันฮ้อน แล้วมันมีแจ้งเตือน มันแจ้งเตือนได้ใส่เบิ่งหน้ารถสาวเจ้ยก็ตกใจ ว่าเป็นหยังจังมันแจ้งเตือนมาด้นๆมาเทื่อนึงน่ะนะเดี๋ยวสิให้ไปเบิ่งหมองมันแจ้งเตือน อืมไปหาสร้างมาแล้วมันบ่ขึ้น ตอนนี้ติดเครื่อง อืมมันบ่ขึ้นเดี๋ยวก่อน ให้เบิ่งเออนี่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 บองนี้นี่ นี่มันแจ้งเตือนแล้วก็มันสิห้องติ้งติ้งคือคนคือบ่ได้ คือจังปิดรถบ่สนิทจังสี่น่ะ เออจะเจอกันเลยเอ๊ะมันเป็นอีหยังเนาะนี่ถามคนแน่ก็ว่าเกี่ยวกับปัดน้ำฝน แต่ว่าเบิ่งน้ำเหลวสร้างว่ามันยังมีอยู่แล้วก็เสาเจยฉีด ฉีดน้ำกดฉีดน้ำจังซี่ เออนั่นเด้นั่นมันแจ้งเตือนขึ้นมาติ้งติ้งติ้งจังซี่ นี่ นี่เขาเจอกับ น้ำมันก็มีอยู่ก็เติมเรื่อยนี่ นี่จังซี่ นี่มันแจ้งเตือนตัวนี้มาแหละก็สิไปหาสร้าง อ่ะ กระยานมันเป็นอีหยังที่ แห้งนะน่ายาน ยานยานว่ามันเสีย ขันเสียนี่ฟอนนี่เสียเสียหลายเขาว่า สรุปแล้วว่าสร้างว่าบ่เป็นหยัง ใส่ไปได้เลยบ่เป็นหยัง ก็ว่าแต่จนมันอันนี้พุ่นแหละจนกลัวสิซื้อแม่ง น้ำน้ำสำเร็จรูปน้ำผสมอันนี้แล้วเรียบร้อยนั่นแหละเอาจังคอยเอามาใส่เพิ่นว่าบ่เป็นหยัง นี่แหละสรุปบ่ได้เสียพ่อบาทค่ะตกใจเบิดค่ะคิดว่านี่ อย่างต่ำสองสามพันพุ่นแหละคิดว่า บ่ได้เสียพ่อบาทเขาเปิดเบิ่งแล้วบ่ได้เสียพ่อบาท สรุปก็ซ้ำนี้แหละค่ะพี่น้องเฮ็ดก็ได้แกงหน่อยนึง เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอีกแนวนึง สิมาเบิ่งอีก อยู่เฮือนผู้ใหญ่ <laughs> มื้อนี้มีเมนูผัดหน่อไม้หน่อไม้สดผู้ใดไปสับมาปลาร้าไปสับมาเออ <laughs> ตี <laughs> ตี <laughs> บ่ เออมื้อนี้มื้อมื้อสุดท้ายมื้อเช้ามื้อเช้าบ่าวเทได้ไปซื้อ ไปซื้อของมื้อเช้าบ่าวเทได้ไปซื้อของแต่เช้าๆอยู่น้ำเฟซบ่าวเทก็สิมีรายชื่อผู้ร่วมบริจาคอยู่ก็มีพี่กันทิมาเนาะค่ะเพิ่นบริจาคมาซะเจยก็เอาให้บ่าวเทไปมื้อเช้าห้าร้อยบาทนะพี่กันทิมา มื้อนี้ก็ คาบสุดท้ายแล้วแหละมื้อสุดท้ายแล้วนี่ที่เพิ่นสิไปส่งแต่ก็บ่บอกพิกัดคือเก่าก็ยังอันนี้อยู่ <laughs> คนแน่คนแน่ก็เริ่มเริ่มเมื่อบานแน่ก็มีมื้อเช้าไปสวนกัน อยู่รัตนะ เพิ่นขนของกลับบ้านก็มีคนแน่ก็ยังบ่ทันได้ ไว้วางใจปานใดเพิ่นก็ยังอยู่อยู่ศูนย์อพยพอยู่แต่ศูนย์อพยพนี่อยู่หลายหม่องหลายบอน ค่ะพี่น้องอยู่อ้อมอ้อมข้างอ้อมเอว
คนห่วงเมืองก็อยากไปซื่อ
เมียน นี่ แต่ใจจริงแล้วยายเถียนว่าอยากให้มาเฮ็ดซุมือ <laughs> มาเฮ็ดซุสิได้อยู่เป็นหมู่หลาน <laughs> เอาหลานซอย
บอกมีแต่สิตีตี
เบิ่ง นะมีแต่สิตีโอ้ยมื้อนี้
ๆแต่แสบ
คันบ่แม่นคันบ่กินข้าวมาแล้วนะคือสิลาดข้าวอีกแล้วนี่ นี่ครับพี่น้องผัดหน่อไม้สด
เป็นแต่โดนๆบ่ทันได้คนตกอยู่นำให้เขาก็บ่เห็นหมองมันเคยอยู่เนาะ
ผัดหน่อไม้สดไก่ด้วยเนาะ อืม นี่แหละค่ะพี่น้องขอบคุณพี่กันที่มาเด้อค่ะเขาเจยเขาเจยงดรับบริจาคละได
อันนี้คือกันว่ากูกะหากูโบมัดซื่อๆมันมัด
เออนี่แหละ คือว่า
ไอ้ลำรวยๆเด้อ
มันกับบ่แน่บ่นอนน่ะนะก็เลยว่าเศร้า สำหรับสาวเจยได้เศร้างดรับบริจาคแล้วแต่ว่าสำหรับทีมงานบ่าวเทนี่ก็บ่ทันฮู้ แต่ว่าได้คุยกับน้องแล้ว อันแหละ
กูที่ใส่ข้าวอะไรแต่ฉันไม่บ่
อืม แม่น
ไม่จัง
แม่ครัวใหญ่นี่มือแม่ครัวใหญ่เขาว่า F เอฟ ซี แม่สายเขาว่าข่อยเห็นเขาคอมเมนต์ข่อยนึกว่าแต่ผู้ใดบัดกดเขาไปเบิ่งละโอ้ยลูกชายเพิ่นนี่เองข่อยอยู่ว่าข่อยนึกว่าแต่อยู่อำเภอแม่สายแหม <laughs> มาได้แท้ เอฟ ซี แม่สายเพิ่นว่า <laughs> ลูกชายเพิ่นนี่เองนะ
ใส่สอนน้ำเด้อใส่สอนน้ำเด้อ
เออแม่นอลิน
เอออันนี้คอมเมนต์มาที่เนาะ
อืม อืมนี่ โอ้ย
เอาส่งให้กินเบิ่งคือกัน
นี่เบิ่ง
เอาแค่
หน่อไม้สด หน่อไม้กิมซุ่งเลยเนาะ
กินจุ่มระวังอีหยังกินอีหยัง
กิมกิมจุ้ง จักเอิ้นจะไดดอก คอยเอิ้นกิมซุ่ง
กิมจู
กิมจูนะ
ก็หูซื้อ
จัก
ไม่ยังอยู่
ก็เจอกับมามาหอดอันนี้ก็ได้มาปั่นบักพริกให้เพิ่นอยู่นี่
เออ
เออ
ยังเมื่อยเนาะ รวมรวยช่วยกัน
<laughs> เออ แมน
คนละเล็กละน้อย
บ่แม่นแล้วเท่านั้นได้แต่โดยใส่ไปพันงาบักขามอีกก็เลยบ่ได้อาบน้ำง่าย
ว่าแล้วมันเด็กสม
เออ ฮะ บ่แล้วว่าไอ้งาบักขามมันบังจานดาวเทียมแล้วแล้วว่าเบิ่งข่าวบ่เห็น
แต่เบาไก่ไปทางใดเบาไก่
มันมัน เบาก่ายไปไปอีหยังเกาะไปตกปลาครับพี่กอบ ตกปลานิ่น เบาก่าย
ถ้าหลับหลับรวยๆแน่
อืม
ลำรวยๆมันมัน
เขาถูกเลขรางวัลที่หนึ่ง
ให้ถือหวยรางวัลที่หนึ่งเด้อจ้าซ้ำนี่ให้ได้ไป
อืม อยู่ดีมีแห้ง พี่กันที่มาขอบคุณหลายๆเด้อค่ะอยู่ดีมีแห้งสุขภาพร่างกายแข็งแรง
เฮ็ดซ้ำนี่ก็ให้ได้หลายกว่านี้ ให้ลำให้รวยขึ้น เออ
อ่าลำลำรวยรวย คิดสิ่งใดก็ขอให้สมดังความมุ่งมา่ปรารถนามีเงินมีทองโชคลาภไหลมาเทมากับคุณเอียงเอ นิชา นั่นแหละ
อัน
บางควันนานั่นนำ แบบนี้แหละค่ะพี่น้องเฮ็ดของสาวเจยก็จังที่เห็นนั่นแหละอยู่ต้นต้นคลิปนั่นแหละ แล้วก็แล่นไปหาสร้างโลดน้ำอู้ยหลายอย่างเด้มื้อนี้ <laughs> เพิ่นก็เริ่มแพ็กละ เริ่มคอยบ่ายแล้ว เกือบบ่ายสามละบ่ายสามพอดี
ล้างจอมก็ไว้นั่นจริง ไม่ใส่สัญญาณตาม
มาเหือนอีกรอบสิเว้าเสริมอีกจักน้อยหนึ่งค่ะพี่น้องเดี๋ยวสิเป็นการเข้าใจผิดเนาะที่ว่าเออทางสาวเจยรับไอ้งดรับบริจาคแล้ว อ่าพอดีพี่กันที่มาเพิ่นโอนมาแต่เมื่อคืนสาวเจยก็อันพอดีมีเงินติดตู้อยู่ก็เอาไปให้มอบให้เบาทีตอนเช้าแต่ว่า อันที่สาวเจยว่าทางเบาทีนั้นยังยังสิรับบริจาคหรือบ่รับบริจาคก็บ่ฮู้จังซี่นะแต่ทางสาวเจยน่ะงดรับบริจาคแล้วบัดทีนี้เออสาวเจยก็เอาไปให้ตั้งเช้าเขาก็ไปซื้อของนี่ก็มาเฮ็ดตอนบ่ายมาทีนี้ก็สิฟังเป็นแบบว่าเออสิบ่สบายใจเนาะว่าคันแม่นบ่าวเทรับบริจาคอีหยังจังซี่นะบ่าวเทนะเขาเป็นจิตอาสาเขาเป็นจิตอาสาแล้วเขาฮู้จักคนหลายในอันนี้นะแบบว่าเออฮู้จักว่าหลายกว่าสาวเจยก็แล้วกันคือว่าในในในรอบบริเวณอันนี้นะเขาก็สิโทรถามว่าบ่องใดยังมีคนอยู่อยู่บ่จังซี่นะนะยังยังยังอพยพคนอพยพยังอยู่บ่จังซี่เพิ่นก็สิประสานงานกับพวกบรรดาป้าๆเพิ่นก็สิ ซอยกันเฮ็ดหรือว่าเพิ่นอาจสิมี ทุนแหน่จักนิดจักหน่อยจังซี่เพื่อนร่วมเฟซหรืออั่นเพื่อนร่วมรุ่นเพิ่นจังซี่โอนมาจังซี่นะแต่ว่าสาวเจยนั่นได้ปิดรับบริจาคแล้วจังซี่นะเดี๋ยวสิเป็นความบ่สบายใจคันน้องมาฟังเบิ่งจังซี่เอ้าเดี๋ยวสิฟังเบิ่งว่าเออเขาเดี๋ยวเขาสิหาว่ารับบริจาคไปเฮ็ดอีหยังจังซั่นจังซี่แต่ มันก็บ่แม่นจังซั่นเนาะเพราะว่าอีหยังก็ที่มาเฮ็ดอยู่เรือนน้องเพิ่นน่ะนะ เออถึงทานถึงอีหยังจังซี่เพิ่นก็บ่ได้คิดค่าอันนี้นะแต่ในพวกเครื่องปอกเครื่องปรุงเพิ่นก็ออกซอยกัน ขนาดอัน ทีมงานอันคุณป้าเออคุณป้าที่เป็นแม่ครัวเพิ่นก็ ว่ามันบ่มันบ่พอ อืมมันบ่พอจังซี่เพิ่นก็ได้ซอยกันออกนำจังซี่นะ นั่นแหละเพิ่นเพิ่นก็สิได้เพิ่นก็ซอยกันออกเพราะว่า เอ่อบ่าวเทเพิ่นก็ลงเฟซอยู่แจ้งรายชื่อผู้นั้นออกเท่านั้นผู้นี้ออกเท่านี้นั่นแหละ อ่าทีมงานแม่ครัวเพิ่นก็ออกเสริมไปนำจังซี่นะนั่นแหละซ้ำนี้แหละค่ะพี่น้องย่านเพิ่นมาฟังแล้วเพิ่นบ่สบายใจนั่นนะเพิ่นก็เช็คเช็คข้อมูลว่ายังมีบ่องใดยังมีคนแหน่จังซี่เพิ่นก็ ระดมทุนเออ อีหยังได้จักพอได้ค่าเครื่องปรุงจั่งซี้นะเฮ็ดแต่อุปกรณ์อีหยังจั่งซี้ไปหามาจั่งขี้เหล็กจั่งหน่อไม้จั่งซี้เพิ่นก็บริจาคมาซอยกันอันนี้ไปสับมาเฮ็ดแม่ครัวเพิ่นก็เต็มใจเฮ็ดจั่งซี้นะเฮ็ดซอยกัน นั่นแหละส่ำนี้แหละค่ะพี่น้องย้านย้านเพิ่นเข้าใจผิดเนาะ อืมส่ำนี้แหละค่ะสวัสดีค่ะสาวเจ้ยก็สิลงคลิปแล้วมื้อนี้ยาวเหยียดเลยไปหลายหม่องหลายบ่อนไปรัตนกระด้นล่ะ ว่าออกจากป่าเห็ดก็ไปไปถามสร้างถามสร้างก็กลัวสิได้ลบมาลบมาก็กลัวสิอันนี้ นั่นแหละ <laughs> ไปแล้วค่ะ